Dzee movie ภูมิใจเสนอ นารูโตะนินจาพูดมากตอน จุดจบของซาบูซะถ้าพร้อมกันแล้ว รับได้ มีอะไรจะนำเนอในตอนนี้ Dzee ของเราก็มีบริการต่างๆมากมายเลย ซึ่งถ้าใครต้องการซื้อไก่ตัน หรือบริการต่างๆใน Roblox ก็สามารถดูได้ที่ Dc Store และใครต้องการเติมเกมออนไลน์ และบริการแอปพรีเมียมก็สามารถดูได้ที่ Dc Play ส่วนถ้าใครอยากได้โมเดลและพวงกุญแจสวยๆ ก็ดูได้ที่ Shopee ของ Dzee กันเลย ฝากติดตามไว้ด้วยนะจ๊ะ ลิงก์อยู่ที่ top comment เลย หลังจากที่นารูโตะและซาสึเกะโดนฮาคุกระหน่ำอย่างไม่หยุดยั้งทั้งสองคนก็ได้รวมพลังที่ขนตูดและพยายามกระหน่ำใส่ฮาคุแต่ส่วนมากก็โดนสวนจนเกือบตายโหงโค้งโค้งกันเลยทีเดียวแถมนารูโตะในตอนนี้ก็โดนเข็มพิษจนลุกไม่ไหวแล้วล่ะครับซาสึเกะที่เห็นชู้รักของพี่แกโดนหนักขนาดนั้นก็พยายามช่วยสุดชีวิตแต่ด้วยความเก่งกาจของฮาคุมันก็ทำให้ซาสึเกะหาตัวมันไม่เจอเลยขว้างตรงนี้ก็หายไปตรงนู้นโจมตีตรงนู้นก็ได้โผล่มาตรงนี้แถมในตอนที่สู้ด้วยนั้นก็ต้องแบกนารูโตะหลบเข็มไปอีกด้วยตัวท่วงจริงๆเลยนารูโตะมึงแต่แล้วในตอนนั้นเองด้วยความจนมุมซาสึเกะก็สามารถเปิดเนตรวงแหวนที่เป็นขีดจำกัดสายเลือดของอุจิวะได้ด้วยแล้วเว้ยไอฮาคุมันก็รู้เลยว่าตอนนี้คงยากแน่นอนถ้าดวลกับซาสึเกะแบบตัวต่อตัวมันก็เลยพุ่งไปจัดการนารูโตะแทนแทงแฟงเกิงผีกากาชิตอนนี้พี่แกก็ได้เอาตัวไปขวางตะลุงเอาไว้ทำให้กากาชิที่โดนฟันเข้าให้กลางอกเลยแต่ไอซาบูสะมันก็ไม่ได้หยุดแค่นั้นพอไอ้บ่าวนะมันก็ได้หายเข้าไปในกลีบหมอกอีกครั้งกันเลยล่ะครับหายตัวและเมื่อนารูโตะตื่นขึ้นมาปรากฏว่าในตอนนี้ซาสึเกะก็ได้เอาตัวเองมาขวางฮาคุเอาไว้จนพี่แกนี่โดนเข็มโจมตีเข้าไปเต็มๆตื่นแล้วเหรอไอ้สมองนิ่มนารูโตะนี้ซึ้งใจเลยล่ะครับนี่ซาสึเกะช่วยเราไว้เลยเนี่ยและนางเอกซาสึเกะก็ได้ล้มลง <laughs> แต่พระเอกอย่างนารูโตะก็มาอุ้มเอาไว้เลยแถมซาสึเกะก็ได้แน่นิ่งไปทำให้นารูโตะคิดว่าซาสึเกะคงตายไปแล้วแหละแต่แล้วหลังจากนั้นเองด้วยความเสียใจของนารูโตะมันก็ทำให้จักระสีส้มออกมาจากตัวนารูโตะแล้วเว้ยแถมหน้าตาของพี่โตก็เปลี่ยนไปซึ่งไอ้จักระสีส้มที่ท่วมตัวนารูโตะในตอนนี้มันก็คือจักระของจิ้งจอกเก้าหางที่มันอยู่ในตัวของนารูโตะนั่นเองแล้วเมื่อพี่แกโดนจิ้งจอกควบคุมแบบนี้แผลทั้งหมดของนารูโตะก็หายสิ้นคากาชิที่สัมผัสได้ถึงจักระนั้นก็รู้ทันทีเลยว่านี่ก็คือจักระของจิ้งจอกเก้าหางที่เคยมาโจมตีหมู่บ้านโคโนฮะเมื่อหลายปีก่อนนั่นเองแหละครับชิบหายแล้วคากาชิว่าว่าแล้วพลังจักระอันมหาศาลก็ได้โผล่มาทำให้ฮาคุทำอะไรนารูโตะไม่ได้เลยและการโจมตีทั้งหมดก็โดนปัดทิ้งและนารูโตะก็ได้ใช้หมัดของพี่แกต่อยหน้าของฮาคุเข้าให้จนพี่แกนี่กระเด็นไปไกลเลยและมันก็ทำให้หน้ากากของฮาคุได้แตกไปและก็ได้เห็นหน้าจริงจากนั้นนารูโตะก็ได้วิ่งเข้าไปเพื่อหวังจะเผด็จศึกแต่แล้วพี่แกก็ได้เห็นใบหน้าใต้หน้ากากของฮาคุทำให้นารูโตะนี่หยุดนิ่งเลยนี่ก็คือไอ้บ่าวที่เจอในป่านี่ว่า นารูโตะก็เลยถามเลยครับทำไมทำไมนายไปอยู่ข้างซาบูซะล่ะฮาคุก็เลยบอกครับว่าเขานั้นได้ทำเพื่อใครสักคนยังดีกว่าอยู่คนเดียวซะอีกมันทรมานฮาคุก็เลยเล่าถึงอดีตในตอนเด็กๆว่าสายเลือดของตระกูลเขานั้นเคยทำให้ประเทศเข้าสู่หายนะด้วยขีดจำกัดสายเลือดมาแล้วทำให้สายเลือดของพี่แกนั้นเป็นที่รังเกียจใครเจอก็ฆ่าทิ้งได้เลยและมาวันหนึ่งฮาคุก็สามารถควบคุมน้ำได้นั่นก็เพราะว่าแม่ของเธอเป็นขีดจำกัดสายเลือดเหมือนกันและเมื่อพ่อของฮาคุเห็นเขาและคนในหมู่บ้านก็ได้ฆ่าแม่ของฮาคุและก็พยายามฆ่าฮาคุอีกด้วยแต่ฮาคุก็ได้ระเบิดพลังจนหนีออกมาจากที่นั่นได้จากนั้นเธอก็อยู่คนเดียวข้างถนนไม่มีเป้าหมายไม่มีอะไรเลยจนได้มาเจอเข้ากับซาบูซะที่ทำให้เธอมีเป้าหมายอีกครั้งนั่นก็คือการอยู่ข้างซาบูซะและคอยเป็นอาวุธให้กับเขานั่นเองทางของคาคาชิพี่แกก็ได้ใช้คาถาอัญเชิญเรียกสัตว์อัญเชิญออกมาและมันก็ทำให้หมาโผล่ขึ้นมาแล้วไว้แต่หมาพวกนั้นก็ได้ตึงซาบูซะเอาไว้เลยและเมื่อซาบูซะทำอะไรไม่ได้แล้วคาคาชิก็ได้ใช้วิชาที่เป็นท่าไม้ตายของพี่แกนั่นก็คือปักสายฟ้าหรือว่าพันปักษานั่นแหละแล้วแต่มึงจะเรียกที่มีสายฟ้าออกมาจากมือเพื่อหวังจะเผด็จศึกกับซาบูซะละครับในตอนนั้นนารูโตะที่พยายามเปลี่ยนใจฮาคุแต่เขาก็ทำไม่สำเร็จนารูโตะก็เลยพุ่งเข้าไปจัดการฮาคุละครับแต่ด้วยเซนส์ของฮาคุที่พี่แกรู้ได้เลยว่าตอนนี้ซาบูซะกำลังจะโดนฆ่าฮาคุก็เลยโผล่มาขวางเอาไว้จนทำให้ปากสายฟ้าของคาคาชิอัดเข้าใส่ฮาคุอย่างจังและด้วยความแรงของปากสายฟ้านั้นมันก็ทำให้ฮาคุตายไปทันทีเลย ซาบูซะที่เห็นว่าคาคาชิเผลอก็หวังว่าจะฆ่าคาคาชิโดยการฟันคาคาชิไปพร้อมกับฮาคุเลยแต่คุณครูของเราก็ได้พาฮาคุหนีออกมาได้ทันเลยครับและเมื่อซากุระเห็นนารูโตะเจ๊แกก็ได้ถามเลยว่าซาสุเกะผัวของฉันยังอยู่ดีใช่ไหมแต่นารูโตะก็ไม่ได้ตอบอะไรละครับได้แต่ก้มหน้าอย่างเดียวซากุระกับตาลุงก็เลยรีบวิ่งไปหาซาสุเกะที่นอนแน่นิ่งกันอยู่เลยคาคาชิกับซาบูซะก็ได้ปะทะกันต่อแบบตุบตับตุบตับและคาคาชิก็ได้จัดการแขนทั้งสองข้างของซาบูซะจนมันไม่สามารถยกแขนขึ้นมาได้อีกเลยและในตอนที่ซาบูซะหมดทางสู้นั้นไอ้กาโต้มันก็ได้โผล่มาพร้อมกับนักฆ่าอีกเป็นขบวนเลยละมึงซึ่งมันก็ได้บอกว่าแผนเปลี่ยนนิดหน่อยนะจ๊ะไอ้น้องบ่าวเพราะว่ามันนั้นจะฆ่าซาบูซะทิ้งและก็ไม่ต้องจ่ายเงินค่าจ้างให้กับซาบูซะอะไรงี้แถมมันก็ได้มาเตะฮาคุที่นอนแน่นิ่งอยู่แล้วด้วยมันก็ทำให้นารูโตะนี่ของขึ้นเลยไอ้ซาบูซะนี่นายทำอะไรอยู่ล่ะฮาคุคือคนที่ทำเพื่อนายนะไว้ยอมตายเพื่อนายแต่นายไม่สนใจเขาจริงๆเหรอนายบ่มีหัวใจแต่ที่จริงแล้วซาบูซะนี่ก็เสียใจเลยแหละน้ำตาไหลบังเต็มถ้วยซาบูซะก็เลยขอมีดนินจาของนารูโตะและพี่แกก็ได้คาบมีดนั้นพุ่งไปอัดกาโต้เลยไว้แต่เมื่อพุ่งเข้าไปไอ้พวกนักฆ่ามันก็ได้มารุมซาบูซะทันทีแต่ถึงแม้ว่าพี่แกจะมีแค่ดาบที่คาบอยู่ที่ปากเท่านั้นแต่ด้วยความโกรธแค้นของซาบูซะพี่แกก็ได้ฝ่าฟันพวกมันเข้าไป จนได้ไปถึงตัวไอ้กาโต้และซาบูสะก็ได้พูดกับกาโต้ว่ากูจะฆ่ามึงแน่มะเขือพี่แกก็สามารถจัดการไอ้กาโต้จนมันนั้นตกสะพานไปเลยและหลังจากนั้นซาสุเกะก็ได้รู้สึกตัวขึ้นมาแล้วครับทำให้ซากุระดีใจมากนี่พวกของฉันยังไม่ตายเลยเนี่ยและไอ้นักฆ่าที่กาโต้จ้างมามันก็ยังไม่หยุดละครับพวกมันก็กำลังพุ่งมาจัดการพวกนินจาแต่แล้วคนในหมู่บ้านก็ได้โผล่มากันเต็มและอิดาริก็นำทีมมาเลยโดยตอนนี้ชาวบ้านก็ไม่ยอมแล้วครับฉันจะไม่ยอมให้ใครกดขี่ฉันอีกแล้วและด้วยจำนวนของชาวบ้านที่เยอะมากๆแถมนารูโตะและครูคากาชิก็ได้เพิ่มเงาแยกร่างเข้าไปอีกด้วยทำให้ไอ้พวกนักฆ่ากลัวจนหัวหดตดหายและมันก็ได้หนีไปเลยซาบูสะที่นอนหายใจรวยระรินก็ได้มาขอให้คากาชิพาเขาไปนอนข้างฮาคุหน่อยเพราะว่าเขานั้นอยากจะมองหน้าฮาคุเป็นครั้งสุดท้ายนั่นเองและในตอนนั้นหิมะก็ได้ตกลงมาเพราะพลังของฮาคุล่ะครับและทั้งสองคนก็ได้อยู่ข้างกันจนวาระสุดท้ายของชีวิตกันเลย เหนื่อยเสียใจและหลังจากวันนั้นทีมเจ็ดก็ได้พาฮาคุและซาบูซามาฝังไว้ที่บนเขาและได้ปักดาบสะบั้นหัวไว้ที่หลุมของซาบูซาด้วยและหลังจากนั้นสะพานก็ได้เสร็จทำให้ภารกิจของทีมเจ็ดก็ได้เสร็จสิ้นลงไปด้วยนารูโตะและทีมก็ได้เดินกลับไปยังหมู่บ้านและในตอนนี้นารูโตะก็ร้องไห้เลยเลยครับรอกับอิดาริต้องแยกกันแล้วหรือเนี่ยและตาลุงก็ได้บอกกับทุกคนครับว่าเพราะนารูโตะเลยทำให้อิดาริเปลี่ยนใจและมันก็เพราะเขาเหมือนกันที่ทำให้สะพานนี้สร้างเสร็จและตาลุงก็เลยตั้งชื่อสะพานนี้ว่าสะพานนารูโตะเลยไว้เพราะเขารู้อยู่แล้วครับว่าในอนาคตชื่อนี้คงดังกระฉ่อนทั่วโลกแน่นอนในวันวันหนึ่งหลังจากที่นารูโตะและทีมเจ็ดได้กลับมาถึงหมู่บ้านแล้วนารูโตะก็ได้ออกจากบ้านด้วยความดีดาและได้มารวมกับซากุระและซาสุเกะที่ได้รออยู่ที่สะพานแหละครับและหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้แต่รอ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 แบบนั้นกันอยู่นานมากเพราะว่าครูคากาชิมันก็มาช้าเหมือนเดิมเลยอีดักและแน่ตอนนี้นารูโตะก็รู้สึกว่าไม่ว่าภารกิจอะไรเหมือนว่าพี่แกจะเป็นหนี้ของซาสุเกะอย่างเดียวเลยทำให้นารูโตะนั้นหมั่นไส้มากฉันต้องการจะเอาชนะแกให้ได้แต่ไม่ว่าจะภารกิจอะไรนารูโตะก็แพ้ตลอดแถมสะบักสะบอมทุกทีเลยแม่งโดนระเบิดด้วยมึงและหลังจากที่ภารกิจทั้งหมดเสร็จแล้วทุกคนก็ได้มาแยกทางกันและนารูโตะก็ได้มาเจอเข้ากับทีมงานของโคโนฮามารุที่เป็น เอฟ ซี ของนารูโตะล่ะครับและในตอนที่โคโนฮามารุกับนารูโตะกำลังพูดกันอยู่ซากุระก็ได้เดินมานารูโตะก็เลยปากพร่อยล่ะครับและก็ได้พูดว่าซากุระนั่นคือแฟนของฉันจนนารูโตะนั้นโดนตันหน้าก็ห้อยเลยละไว้ <laughs> แถมโคโนฮามารุก็ได้ไปพูดอีกว่ายายหมูตอนยายพลังช้างมาทำพี่นารูโตะได้ไงเนี่ยซากุระก็ได้โกรธเข้าเส้นเลยจนเจ๊แกได้อัดทั้งสองคนแน่ๆนิ่งไปเลยแต่ไอ้โคโนฮามารุมันก็ยังปากพร่อยไม่หยุดจนทำให้ซากุระวิ่งไล่ตืบทั้งสองเหมือนเดิมแต่แล้วน้องแกก็ได้ไปชนกับพี่บ่าวคนหนึ่งและไอ้บ่าวนั้นมันก็จะอัดโคโนฮามารุกันด้วยแหละครับนารูโตะก็เลยสั่งให้ไอ้บ่าวนั้นหยุดเดี๋ยวนี้นะซึ่งทีมงานพวกนี้นั่นก็คือทีมงานของนินจาซึนะและทั้งสองคนก็มีชื่อว่าเทมาริและคันจูโร่แต่แน่ตอนที่คันจูโร่กำลังจะอัดโคโนฮามารุนั้นซาสึเกะก็ได้ขว้างหินใส่พี่แกละไว้ทำให้คันจูโร่นี่เริ่มที่จะเอาจริงแล้วล่ะครับแต่แล้วชายผมสีแดงก็ได้โผล่มาและเขาก็ได้สั่งให้คันจูโร่หยุดซะแกอยากตายหรือไง และไอ้บ่าวที่ห้อยหัวอยู่นี้มันก็มีนามว่ากาอาระที่เป็นหนึ่งในทีมของทั้งสองคนนั่นเองซึ่งในตอนนี้รุ่นที่สามก็ได้เรียกโจนินทั้งหมดมารวมกันและก็ได้บอกว่าตอนนี้การสอบคัดเลือกเกนินกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วล่ะครับ อย่าลืมฝากติดตามตอนต่อไปกันด้วยละและอีกอย่างก็คือฝากไปอุดหนุนสินค้าของ Dc กันด้วยนะครับมีสินค้าต่างๆมากมายเลยโอเคไปละจุ๊บปัก